โควิดกำลังกลับมา สถานการณ์โควิดของอังกฤษแล้วก็ทบ premier league ตอนนี้โหหนักมากนะฮะอย่างล่าสุดอย่างที่รู้กันนะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต้องไปเตะบอลยุโรปก็โดนยกเลิกเพราะว่านักเตะเนี่ยติดโควิดแปดคนก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะฮะก็ต้องยกเลิกไปแล้วก็ล่าสุดเลยมันสืบเนื่องมาใน premier league นะฮะก็เลยต้องยกเลิกเกมที่ต้องเจอกับไบรตันด้วยนะครับสถานการณ์ตอนนี้หนักมากแล้วรู้ไหมฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราเรามองว่าหุยองค์กรใหญ่ทีมใหญ่เนี่ยเขาน่าจัดการให้นักเตะได้ฉีด วัคซีนกันทุกคนแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดมันกลายเป็นว่าที่เราได้ยินได้ยินมาว่าคนที่ยุโรปเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยเรื่องจริงนะ <laughs> เพราะว่าจากที่ฟังข่าวมาเพราะว่าแม้กระทั่งการควบคุมนักเตะให้ไปฉีดวัคซีนเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าข่าวที่เล็ดลอดออกมาที่เขาพูดกันก็คือว่าสโมสรบางทีไม่รู้ด้วยซ้ำว่านักเตะของเขาเนี่ยฉีดไปแล้วกี่คนและใครฉีดบ้าง
ฮะ
จริงๆนี่คือเรื่องแบบเซอร์ไพรส์มากเอ้าไม่รู้เหรอไม่ไม่ได้มีการเช็คเหรออย่างรานิเอลี่อ่ะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเขาบอกเขาไม่รู้เลยว่านักเตะในทีมของเขาเนี่ยมีใครฉีดวัคซีนกี่เข็มหรือฉีดบ้างแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่รู้เลยซึ่งมันเป็นปัญหาอย่างมากนะฮะแล้วข้อมูลที่ออกมาก็คือว่านักเตะ premier league อังกฤษทั้งหมดเลยนะที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มอ่ะซึ่งจะปลอดภัยก็คือสองเข็มใช่ไหมมีแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ฮะ
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ
โอ้ย
แล้วฉีดเข็มแรกเข็มเดียวอ่ะแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะน้อยมากนะไม่ได้ฉีดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้เลยนะนี่คือการฉีดที่แบบน้อยมากฉะนั้นเราจึงเห็นข่าวอยู่ตลอดว่าเอามีนักเตะติดโควิดอีกแล้ว
อ่าเออผมเคยอ่า
ติดโควิด เออนะฮะเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวเขาไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นจริงๆมันต้องเชิงบังคับไหม
ใช่ อืม อืม
ว่า <laughs> คุณต้องฉีดพี่อ่ะตอนแรกอ่ะพี่มองว่าเขาแบบจัดสรรด้วยซ้ำนะ
อืม
อ่าวันนี้นัดทุกคนมาแล้วมีทีมมาฉีดอ่ามีมีแบบอ่าอนามัยหรืออะไรเงี้ยให้มาฉีดถึงสโมสรหรืออะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวนึกออกป่ะที่คิดว่าเขาจัดสรรให้แบบนั้นด้วยซ้ำด้วยวัคซีนที่ดีที่สุดของเขาอะไรเงี้ยแต่มันกลายว่าเฮ้ยสโมสรไม่รู้ด้วยซ้ำว่านักเตะคนไหนฉีดวัคซีนแล้วแม่งโคตรเซอร์ไพรส์เลยเช่นโควาซิชนะฮะจริงๆแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของเชลซีเช่นเดียวกันนะฮะผมแล้วก็เขาบาดเจ็บไปนานใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วหายกลับมาก็ก็คาดว่าเดี๋ยวจะได้ลงสู่สนามแล้วมาติดโควิดถ้าอย่างนั้นก็ต้องพักต่อแล้วมันกลายเป็นผลกระทบต่อเชลซีไปอีกอย่างเงี้ยนี่คืออะไรที่แบบว่าส่งผลกระทบอย่างมากต่อทีม
อืมอืม อืม
premier league นะฮะ
อืม เออแปลกคือ
อืม
คือเท่าที่เห็นนะครับทั้งแฟนบอลรวมไปถึงสตาฟโค้ช
ครับ อืม
นักฟุตบอลตัวจริงตัวสำรอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สังเกตเราจะเห็นในสนามเนี่ยใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะแมสอ่ะอย่างอย่างนักนักเตะไม่ใส่เลย
อืม อืมครับ
แต่พวกสตาฟโค้ชก็มีใส่บ้างไม่ใส่บ้างตัวสำรองใส่บ้างไม่ใส่บ้างรวมไปถึงแฟนบอลที่มาเชียร์
ครับ อืมแต่แฟนบอลเนี่ยคือจะเล่าให้ฟังอย่างนี้แฟนบอลที่เราเห็นที่ถ่ายภาพไปแล้วส่วนส่วนใหญ่ไม่ไม่ใส่เลย
ใช่
เขาตรวจเขาเอ่อมันจะมีเขาเรียกอะไรพาสปอร์ตของของของโคของการเช็คโควิดอ่ะคุณต้องฉีดสองเข็มแล้วเท่านั้นถึงจะเข้ามาแฟนบอลเนี่ยฉีดแต่ปัญหาคือไอ้นักเตะเนี่ยไม่ได้ฉีดอ่าแล้วนักเตะสมมติว่าทีมพี่เนี่ยต้องมาเจอทีมทีมทีมแทนเงี้ย
อ๋อ อ่า
เออแล้วแล้วทีมพี่ฉีดกี่คนทีมแทนฉีดกี่คนไม่รู้เลยแล้วมันมีเชื้ออยู่หรือเปล่าแล้วมาเจอกันอย่างเงี้ย
เออว่ะ
แล้วมันไม่ได้แค่เตะกันนะมันไม่ใช่อยู่ๆห่างมันแบบหลังเกมอะคุยกันกอดคอกันนึกออกว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบแพร่เชื้อกันได้อย่างเงี้ย
เออ เออ
เซอร์ไพรส์มากมันมันถึงได้มีแบบท็อตแนมฮอตสเปอร์ติดแปดคนอย่างเงี้ย
อู้แปดไม่น้อยนะพี่แปดนี่มหาศาลเลยนะ
เยอะ เยอะมากเยอะมาก
ถึงขนาดต้องต้องยกเลิกเกมไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งในลีกอื่นๆก็เริ่มส่งผลกระทบอย่างเช่นที่บุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะต้องปิดสนามแล้วนะฮะเริ่มต้องปิดสนามนะครับผมไม่ไม่ไม่สามารถให้ให้ให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูได้นะเพราะอย่างที่รู้ๆว่าที่เยอรมันเองก็เริ่มกลับมาติดเยอะเช่นเดียวกันนะครับส่วนในอังกฤษเองมีข่าวนะฮะแต่ว่ายังยังไม่
อืม
confirm แล้วก็ยังไม่ฟันธงก็คือว่าเขาอาจจะเว้นช่วงช่วงหนึ่งที่ไม่ให้ผู้ชมเข้าสู่สนามเพื่อให้แบบสถานการณ์มันมันคลี่คลายขึ้นนะฮะก็เห็นแว่วๆมาว่าน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสที่เตะทีๆอ่ะ
โอ
อ่าช่วงนี้อาจ
้ Boxing Day
ใช่ Boxing Day ช่วงนี้อาจจะไม่มีผู้ชมเข้าสู่สนามเลยแต่เขากำลังเป็นแผนการที่คิดกันอยู่นะฮะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงนะฮะเราอาจจะกลับไปสู่ที่เราแบบเห็นบรรยากาศแบบเงียบๆโล่งๆอย่างเงี้ยอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ครับจากข่าวเรื่องโควิดที่กระทบตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าวงการฟุตบอลไปทั่วเลยนะครับผมคุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้างนะครับผมก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้ทางใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเพจของเราด้วยนะครับ OnlyBall OnlyFan นะครับแล้วก็รวมไปถึง YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ